ครับขอสวัสดีคณะกรรมการโครงการแซบนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อนุรุดดินอามัดนะครับเป็นประธานคณะสร้างสุขของบริษัทนาราสมุทรเป็นผู้เข้าร่วมโครงการ แซบในปีหกสองนะครับ โดยจะมีที่ปรึกษาเป็น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบเอ็ดนะครับจะอยู่ที่สงขลานะครับ ผม ขออนุญาตเล่าความเป็นมาของบริษัทก่อนนะครับ บริษัทที่นี่ครับจะเป็นใช้ชื่อว่าบริษัทนาราสมุทรซึ่งผลิตข้าวเกรียบปลาชื่อว่าบีฟินนะครับบีฟิตจะมีทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่สี่รสตั้งแต่แรกๆเราทำแค่รส spicy รส spicy จะเป็นรสที่ นวัตกรรมจากข้าวเกรียบปลาธรรมดาผสมกับน้ำจิ้มภายในตัวนะครับซึ่งเป็นเจ้าแรกที่ว่าสามารถทำอย่างนี้ได้ โดยเราได้เริ่มเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยจะมี ผู้จัดการสองคนนะครับเป็นคู่สามีภรรยาก็คือคุณผู้ชายก็จะเป็นชื่อคุณสุบรีคุณมูฮัมหมัดสุบรีเซบากรนะครับเป็นอดีตเป็นวิศวกรส่วนท่านผู้หญิงก็จะเป็น คุณ อุสาเซบากรนะครับ เป็นอดีตทันตแพทย์ก็คือหมอฟันนะครับซึ่ง ทั้งสองท่านได้ คิดค้นว่าจะทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อช่วยเหลือสังคมก็คือถ้าโดยลำพังท่านสองท่านเป็นเป็นหมอเป็นเป็นวิศวกรก็สามารถเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้แล้วแต่ว่า อุดมการณ์ทั้งสองท่านต้องการที่จะช่วยเหลือชุมชนนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งนราธิวาสก็เป็นจังหวัดที่ ถือว่าด้อยด้อยพัฒนาจังหวัดหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ได้คิดค้นนะครับก็คือสูตรบางบางอย่างก็ได้มาจากประเทศมาเลเซียคือมีการลองผิดลองถูกมา สองสาม ปีด้วยกันนะครับเพราะว่า กว่าจะได้มาถึงตรงนี้ก็ลำบาก ลำบากพอพออยู่นะครับซึ่ง ปัจจุบันจะมีพนักงานทั้งหมด สามสิบสามคนนะครับซึ่ง ผมเริ่มเข้ามาที่นี่ครับประมาณเมื่อปี หกหนึ่งครับก็ปีหกศูนย์นะครับก็ทำงานอยู่ได้เกือบสามปีแล้วนะครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าผลิตนะครับแล้วก็ดูแล คิว ซี ด้วยแล้วก็ดูแลพนักงานด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับในเรื่องที่ว่าเราได้เข้าโครงการนี้ สำหรับในการเข้าโครงการนี้เราได้ คำแนะนำจากศูนย์ภาคสิบเอ็ดนะครับภาคสิบเอ็ดได้ติดต่อเรามาว่าเราได้เข้ากิจกรรมกับภาคสิบเอ็ดอยู่ต่อเนื่องตั้งแต่แรกๆนู้นเลยนะครับ แล้วก็ภาคสิบเอ็ดได้ติดต่อมาว่าสนใจจะเข้ากิจกรรมนี้ไหมเป็นการแซบที่มี ช่วยส่งเสริมสุขภาวะในการทำงานของ องค์กรนะครับ แล้วก็ พอดีตรงกับคอนเซปต์ของผู้จัดการเลยครับ <laughs> ผู้จัดการต้องการให้โครงการ ให้ กิจการนะครับอยู่เหมือนครอบครัวแล้วก็มีความสุขซึ่งตรงนี้เป็นอุดมการณ์ของผู้จัดการอยู่แล้วแล้วก็ได้ มีการเสนอจาก ผู้ใหญ่ว่าจะให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ท่านก็เลย ให้เข้าเลยครับซึ่งผมได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าหัวหน้ากิจกรรม ของบริษัทนี้ครับซึ่ง จะมีกิจกรรมสองอย่างที่ผมดูแลอยู่แล้วก็ที่เหลือก็ให้น้องๆดูแลผมดูแล Happy Soul กับ Happy Heart นะครับแล้วก็จะมี น้องๆอีก อีกห้าคนนะครับดูแลครบทุกทุก Happy เลยนะครับ เอ่อเรามาดูผลเฉลี่ยของการเข้าก่อนที่เข้าโครงการก็คือจะเป็นจะมีสองตัวนะครับสองตัวคือ Happy Relax กับ Happy Happy Money ที่ตกตกกว่าเกณฑ์ปกตินะครับส่วนตัวอื่นก็ ก็ดีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่ละ Happy นะครับ กิจกรรมจะมีตั้งแต่สะบัดไขมันก็จะเป็นออกกำลังกายตอนเช้านะครับแล้วก็ภาษาเพื่อนบ้านจะเป็นภาษาอาเซียนนะครับจะมีภาษากัมพูชาภาษาอินโดนีเซียให้จะมีพนักงานของเราจะมีศึกษาแลกเปลี่ยนมามาช่วย มาเป็น เป็นครูสอนพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีเยี่ยมพนักงานร่วมงานแต่งนะครับแล้วก็มอบของขวัญกับพนักงานที่จบการศึกษาอบรมมาตรฐานต่างๆนะครับแล้วก็มีพี่สอนน้องด้วยนะครับแล้วก็บรรยายศาสนา ทุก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 สัปดาห์นะครับแล้วก็มี หยอดกระปุกฝากเพื่อเก็บแล้วก็บัญชีครัวเรือนวิ่งการกุศลบริจาคเลือดนะครับแล้วก็มีพาไปเที่ยวด้วยแล้วก็ออมเพื่อให้อันนี้มีออมเพื่อให้เมื่อสักครู่ออมเพื่อเก็บนะครับแล้วก็จะมีออมเพื่อให้ด้วยแล้วก็จะมีข้าวเที่ยงฟรีนะครับเป็นข้าวฟรีแถมดีต่อใจแล้วก็มีเราไปจัดบูธวันเด็กนะครับ ก็นี่จะเป็นแผนแผนแผนต่อปีนะครับแผนที่ว่าเรากิจกรรม มีบางกิจกรรมเราก็ทำตลอดบางกิจกรรมเราจะมีช่วงในการทำนะครับ เออเหมือน ออกกำลังกายก็ตลอดตั้งแต่เริ่มก็จะทำตลอดนะครับแล้วก็เยี่ยมพนักงานก็ ทำตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันก็ทำนะครับแล้วก็จะมีบรรยายศาสนาหยอดกระปุก นะครับแล้วก็บริจาคเลือดออมเพื่อให้ข้าวเที่ยง ข้าวฟรีนะครับก็คืออันนี้คือที่ผมกล่าวมาจะเป็นกิจกรรมที่เราเริ่มทำตั้งแต่แรกจนถึง ปัจจุบันเราก็ยังทำนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เริ่มโครงการก็เลยเราสานต่อต่อเนื่องก็คือ หลังจากโครงการเสร็จสิ้นเราก็ยังทำต่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพตัวอย่างกิจกรรมนะครับ จะมีข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงฟรีแถมดีต่อใจแถมดีต่อใจนะครับ ก็เป็นข้าวเน้นพวกผัก ผัก พวกบาร์นะครับ เป็นผักสวนครัวเป็น อร่อยครับผมชอบ <laughs> แล้วก็ อาจจะมีตอนเช้านะครับ จะเป็นออกกำลังกายก่อนเข้างาน อันนี้ปัจจุบันอยู่ในก็คือถือว่าให้เข้าในในกฎระเบียบของโรงงานนะครับ คือมาปุ๊บต้องออกกำลังกายก่อนมาช้ามาช้ากว่าออกกำลังกายคือว่ามาเลทนะครับ มาเลทก็โดนหักงานก็ตามระเบียบครับ โดนหักตังค์นะครับ ผมไม่เคยนะ <laughs> อันนี้จะเป็น Happy Heart นะครับ Happy Heart ก็ไปเยี่ยมผู้ป่วย แล้วก็มีมอบของเล็กๆให้กับช็อปที่ขายสินค้าเราด้วยนะครับ ต่อมาเป็น Happy Relax ก็จะเป็นช่วงๆนี้จะพาครอบครัวพนักงาน รวมถึงพาลูกๆหลานๆของครอบครัวไปด้วยครับ คือพาไปเที่ยวปีละครั้ง ส่วนใหญ่เราจะช่วงเดือนเมษาแต่ปีนี้ไปไม่ได้ก็ติดโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำงานก็ทำงานไม่ไม่ได้นะครับ ก็คือ เพิ่งเปิดไปสามสัปดาห์สามสัปดาห์แล้วก็เราก็ต้องหยุดหยุดพอดีติดลายอหยุด จะมีช่วงอีดนะครับอีดก็คือมีอีดินฟิตรีก็คือตรุษตรุษวันตรุษของอิสลามครับ ก็คือเราวันนี้เป็นวันหยุดวันแรกก็คือโรงงานก็ไม่มีใครมาผมมาคนเดียว <laughs> แล้วก็จะมีพี่ที่ดูแลโรงงานอยู่ด้วย ครับ กิจกรรมต่อมาจะเป็น Happy Band นะครับ Happy Band จะเป็นกิจกรรม อบรมนะครับ อบรมเรา ทางเราผ่านฮาลาลผ่าน อย. ก็คือเราก็เพิ่มเรื่อง จี เอ็ม พี เรื่อง ฮาซับ นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเรามีมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐาน ฮาซับ ในการผลิตผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ จะมีการอบรมภาวะผู้นำของหัวหน้างานนะครับ จะมีบอสบอสและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในองค์กรมาช่วยกันระดม ความรู้มาช่วยมาปรับทัศนคติให้ตรงกันนะครับ เพื่อเป็นเป้าหมายที่เดียวกัน แล้วก็ อันนี้จะเป็น Happy Soul เป็น Happy ที่ส่งผลกระทบที่ ดีมากที่สุดที่เราจัดกิจกรรมของแซบในครั้งนี้ก็คือ เมื่อก่อนนั้นพนักงานเรามีการแบบ ไม่สนใจใครจะว่าก็ว่าอย่างเงี้ยครับ ก็คือบางคนชอบหยิบของเอากลับไปขายไปวาง แล้วก็บางคนชอบเอาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง มันมันก็มีบ้างแต่ไม่ใช่ทุกคน แล้วก็พอหลังจากเราจัดงานบรรยายทุกๆทุกวัน ทุกวันเสาร์ครับ ก่อนหน้านี้เราทำวันอาทิตย์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ ก็พนักงานทุกคนก็เริ่มปรับเปลี่ยน คือทุกคนตระหนักมากขึ้นเรื่องศาสนา คือไม่มีการลักเล็กลักเล็กขโมยน้อยไม่มีครับ ก็คือแล้วก็มี จน จนปล่อยวาง จนกระทั่งคือมีการวางกุญแจรถที่รถมีการวางกระเป๋าตังค์ก็คือไม่มีการขโมยไม่มีอะไรก็คือ ถือว่า ประสบความสำเร็จมากนะครับโครงการนี้คือทุกคน เอ่อไม่ไม่มีจิตใจ ต้อยต่ำนะครับคือทุกคนก็ดีกันไปหมดทำงานก็สนก็สนุกนะครับมีความสุขถ้าทุกคนดีไปหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Happy Money ครับจะมีเก็บฝากเพื่อเก็บแล้วก็ฝากเพื่อให้ฝากเพื่อให้นี่คือพอมีไปเยี่ยมคนป่วยอะไรแล้วก็จะหยิบเราจะแกะในกระปุกนี้คือจะนับเงินถ้าไม่พอก็จะมีการเติมคนละยี่สิบบาทสามสิบบาทในการไปเยี่ยมคนป่วยไปร่วมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่เป็น Happy Family ก็แสดงแสดงความยินดีงานแต่งของพนักงานอันนี้เฉพาะช่วงช่วงปีหกสองนะครับปีหกสองก็จะมีสามท่าน ของพนักงานเราเป็นก็ถือว่าเป็นวัยวัยต้องมีครอบครัวก็ ก็ธรรมดานะครับแต่ว่าตรงนี้คือบังเอิญอยู่ในช่วงโครงการก็เลยเข้ามาอยู่ในนี้เลยครับ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายโครงการหัวข้อใจเป็น Happy Society นะครับก็จะมีวิ่งเพื่อน้องมีออก มีบริจาคเลือดผมปกติผมก็บริจาคอยู่แล้วแต่ว่าพอ เริ่มโครงการแซบก็พยายามดึงเพื่อนพนักงานไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีจัดบูธงานวันเด็กนะครับอันนี้เราก็จัดทุกปีนะครับ แล้วก็ เรามาดูผลหลังจากที่ เข้าร่วมโครงการก็จะมีบางอันที่ตอนแรกเราตกก็คือขึ้นนะครับอย่าง Happy Relax ก็ขึ้นนะครับเราจะดูเฉพาะที่ว่าเราเข้าร่วม Happy Money ก็ขึ้นแต่ว่าตรงนี้นะครับที่ว่า Happy Brand Happy Family Society แล้วก็ Workplace ที่ตกเพราะว่าปัจจุบัน ยอดขายไม่ค่อยได้ทำงานก็ไม่ไม่ได้มาบ่อยทุกคนก็ มีปัญหาแต่ว่าเรื่องตังค์ไม่มีปัญหาเพราะทุกคนมี มีวิธีการเก็บวิธีการคำนวณในการเก็บของเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เราที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นจะมีเด่นๆอยู่สองกิจกรรมก็คือออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงฟรีแล้วก็สามโครงการนะครับแล้วก็ บรรยายศาสนาคือตรงนี้เราได้ทำตลอดนะครับไม่ว่าเราไม่มีการหยุดส่วนกิจกรรมอื่นก็มีหยุดบ้างทำบ้างแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆหลังจากนี้ก็มีนะครับเช่น เก็บขยะช่วยชาวบ้านเก็บขยะช่วยเรื่องน้ำท่วมช่วย เด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ผมก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขอขอประทานโทษด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ